สวัสดีครับ วันนี้เรามี รถยนต์มานำเสนอหนึ่งคันครับ เป็น Toyota Vios ครับ คันนี้จดทะเบียนในปี 05 ครับ 2005 นะครับ ตัว 1.5E ครับ ปี 2005 คันนี้มากับสีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะครับ สว่างๆนะครับ สะอาดตามากๆครับ นะครับล้อแม็ก TE37 สวยๆยางดอกเต็มๆเลยนะครับ ยางใหม่ๆเลย นะครับ คันนี้ใช้งาน 2 ระบบนะครับ น้ำมันเบนซินบวกแอด แก๊ส LPG ระบบหัวฉีดนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับ ท่านใดที่ใช้รถ เยอะๆนะครับ ใช้รถหนักๆต่อวันนะครับ รายงานเลยนะครับคันนี้นะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ช่วงล่างแน่นขับขี่ดีมากๆนะครับ ยางดอกเยอะครับ บอดี้สวยสีเต็มนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ภายในภายนอกสะอาดสวยๆนะครับคันนี้ นะครับแง้มราคานะครับ ราคาเพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับคันนี้ หลักหมื่นเท่านั้นนะครับนะฮะ นี่ครับ เบาะหนังสวยๆนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมด4บานนะครับ กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับกุญแจรีโมทนะครับ เบาะหลังนะครับ สวยๆครับ สวยๆนะครับคันนี้ สวยงามมากๆนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับนะฮะ นี่ฮะมีถ้อยเสียไม่เสียไม่ดังนะครับ ทุ้มๆนะครับ เสียงแน่นๆนะครับ ขับขี่ดีครับ นะฮะสวยๆนะครับคันนี้ เบาะครับ นะฮะ เดินไมค์ครบเครื่องเสียงใช้ได้นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้ พร้อมใช้นะครับ สมบูรณ์ดิสเบรก4ล้อนะครับ ดิสเบรก4ล้อ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ชมครับ ราคาไม่เกิน 100,000 บาท นะครับ ไม่ต้องไปซ่อมใดๆแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมใดๆ นะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ นะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์เป็น 1,500 ซีซีนะครับ รหัส 1 NZFE นะครับ ใช้แก๊สระบบหัวฉีดนะครับ ดูบอดี้ครับนะครับ หน้าตาเดิมคานเดิมสีเดิมนะครับ เช่นเคยครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ตีตาปี 05 ชัดเจนนะครับ นะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ตาโลโก้โตต้าครบหมด สติ๊กเกอร์ engine อยู่ครบหมดนะครับ สีเดิมนะครับ ซอกเดิมสีเดิมริ้วเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ นะครับ เครื่องยนต์ดีๆนะครับ เกียร์ไม่มีรอไม่มีกระชากกระตุกแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ นะฮะ นี่ฮะให้ดูนะครับซุกซอกทุกมุมนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ สวยงามมากๆนะครับ นะฮะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้มองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิม บางๆสีเดิมๆนะครับฝากระโปรงสีเดิมๆโลโก้โตโยต้านะครับฝาแท้แน่นอน 100% นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับด้านหลังนะครับ ซอกเดิมนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับ นี่ฮะ สวยงามครับสวยงามนี่นะฮะ นี่นะครับไร้อุบัติเหตุนะครับการันตีเรื่องอุบัติเหตุน้ำท่วมตัดต่อชนหนักเหมือนเดิมครับผม พื้นเดิมนะครับพื้นล่างนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผมถ่ายให้ดูนะครับสีเดิมแน่นอนครับการันตี 100% นะครับถังแก๊สอยู่นี่นะครับ ถังใหม่ๆไม่มีหมดอายุนะครับ อ้าวคันนี้นะครับ เสนอขายเพียง 98,000 บาทเท่านั้นนะครับ 98,000 บาทเท่านั้นนะคะเงินสดลดได้บ้างนะครับ นี่ฮะดิสเบรก4ล้อยางใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ยผม ยางปี21ครับ นะฮะ ล้อTE ใหม่ๆไม่มีรอยเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ สวยมากนะครับ ดูขอบกระจกนะครับ นี่ สีสันบนหลังคาโอ้สวยงามรถไม่ได้ล้างเลยนะฮะคันนี้ ภาษียังขาดนะครับภาษีนะครับย้ำนะครับเดี๋ยวต่อให้นะครับต่อเป็นกันยาปี67เลยนะครับกันยาปี67ย้ำนะครับเดี๋ยวต่อให้เป็นปี67เลยนะครับ เดี๋ยวเราต่อให้นะครับท่านลูกค้าไม่ต้องมาเสียตังค์ต่อนะครับ นะฮะ ราคา 98,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่มีซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดภายในสวยนะครับไม่มีขาด แตกหักแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับนะฮะ สตาร์ทีเดียติดแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับ เปิดยังไงวะ เปิดวิทยุให้ดูนะวิทยุติดนะครับ
ษาก็ไม่น่าจะเสียเงินไป
รถเลขไมล์เพียง 250,000นะครับ
อื่นได้
ไม่มีกอนะครับไม่มีกลับอย่างใดนะครับที่เรานะครับมายังไงขายอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช้เงินเพื่อการศึกษาจะดีกว่า
นะครับ ดูกระจกไฟฟ้ากันสักหน่อยนะครับ
เราสามารถลดค่าใช้จ่าย
หน้าซ้าย
และด้านอื่นๆของพี่น้องประชาชนไปพร้อมกัน
หลังซ้ายนะจ๊ะ โอเค
แต่ละครอบครัว
หน้าขวาออโต้ขึ้นได้นะครับ
มากขึ้น
โอเคหลังขวา
ครอบครัว
ใช้ได้นะครับ
ได้มากขึ้น
มองข้างใช้ได้นะครับ
ต่อคุณภาพชีวิต
ปึ๊บปั๊บอยู่นะครับ
ไทยมีทางเลือกในการครอง
ใช้ได้นะครับ
ให้ลูกหลาน
98,000 บาทนะครับด่วนๆเลยนะครับรถอยู่คลองหลวงคลอง4นะครับมาลองขับมาคุยกันได้ครับราคาต่อรองได้นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ